คุ้มหรือไม่ถ้าส่งลูกมาเรียนแคนาดาตอนมัธยมนะครับอ่ะสมมุติก่อนนะครับว่าคุณสามารถจ่ายเงินได้นะครับโดยที่ยังไม่ต้องสนใจเรื่องราคานะครับแต่คุณมาดูราคาก่อน ราคาปกติเนี่ยถ้าคุณ มาโรงเรียนรัฐบาลหรือเอกชนนะครับ ราคาจะอยู่ที่ประมาณค่าเทอมบวกค่าหอพักต่อปี อาจจะประมาณ 50,000 เหรียญแคนาดานะ ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 1.2 ล้านบาท โอเค สมมุติละกันว่าคุณสามารถจ่ายได้นะครับ แต่เรามาดูก่อนว่าถ้าคุณมีเงินจ่ายได้ คุณจะส่งลูกมาเรียนแคนาดาไหม ข้อที่ 1 คือส่งมาเรียนเรื่องภาษานะครับ ถ้าคุณส่งลูกไป อเมริกาคุณอาจจะกลัวเรื่อง เขามีการต่อต้านคนเอเชียกันนะครับ ก็กลัวว่าลูกจะได้รับอันตรายหรือไม่ปลอดภัยหรือเปล่านะครับ คุณมาที่แคนาดาคุณจะสบายใจมาก เพราะว่าผมมาอยู่ที่นี่นะครับ คนส่วนใหญ่ผมสีดำนะครับ ไม่ใช่ผมสีทองนะ ที่นี่จะมีคนที่เป็นคนฝรั่งผมทองน่าจะแค่1ใน3เองนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนอินเดีย คนแอฟริกัน คนผิวดำนะครับ แล้วก็คนผิวเหลือง คนเอเชียเนี่ยเยอะมากๆนะครับ แล้วที่นี่นะ เจอคนจีนเยอะมากนะ ผมใช้คำว่าเจอคนจีนเยอะมาก ผมเห็นตั้งแต่ตอนขึ้นเครื่องบินแล้วบอกเฮ้ยทำไม เที่ยวบินจาก Korea มาแคนาดาทำไมคนจีนคนเกาหลีเยอะจังเลยเยอะมากๆเลยนะทุกคนดังนั้น ข้อดีคือที่เนี่ยจะปลอดภัยนะครับ ข้อที่2นะครับ ถ้าคุณไม่ได้ส่งมา เพราะว่าเรื่องความปลอดภัยนะครับ ข้อ 2 คือคุณส่งมาตั้งใจจะมาเรียนภาษา แล้วอยากได้สำเนียงอเมริกันที่นี่นะครับ เนื่องจากทีวีของเขานะครับ เป็นทีวีที่รับจากอเมริกานะครับ โดยส่วนใหญ่ดังนั้น คนที่นี่ก็จะพูดสำเนียงเป็นอเมริกันอยู่แล้วดังนั้น ถ้าคุณอยากจะส่งลูกมาเรียนสำเนียงอเมริกันที่นี่ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ ข้อที่3นะครับ ถ้าคุณตั้งใจจะส่งลูกมาเรียนเพื่อกลับไปทำธุรกิจที่บ้าน อันนั้นก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่าถ้าคุณมาอยู่ที่นี่คุณจะได้connection เยอะ ผมก็ถามหลานๆนะครับ หลานๆที่เขาเรียนอยู่ที่นี่เขาบอกว่ามีคนเวียดนาม คนจีน คนเกาหลีเยอะแยะมากมายนะครับ คุณจะได้ connection จากทั่วโลกเลยนะครับสำหรับการมาเรียนที่นี่นะครับ ข้อที่ 4 ก็คือถ้าคุณมาเรียนที่นี่ แล้วอยากจะมาเป็นพลเมืองที่นี่ก็น่าสนใจนะครับ สมมติว่าคุณใช้จ่ายนะครับปีหนึ่งประมาณ 1.2 ล้านครับ ระดับปริญญาตรีที่นี่ผมถามเพื่อนๆที่นี่นะครับเขาบอกว่ารายได้จะเริ่มต้นตั้งแต่ 100,000 บาทนะครับ ระดับปริญญาตรีนะครับ 100,000 บาทขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็นหมอนะครับ หรือว่าบางอาชีพนะครับ อาจจะขึ้นไประดับ 1 ล้านบาทนะครับ โดยที่คุณลงทุนนะครับ ปีหนึ่งอ่ะให้ลูกคุณ 1.2 ล้าน ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับก็จะคนส่วนใหญ่ก็จะมีรายได้ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วรถที่นี่เยอะมากนะครับผมเห็นเบนลี่บ่อยมากนะเป็นการบ่งบอกเลยว่าคนที่นี่มีฐานะนะครับ ค่อนข้างระดับดีเลยนะครับ ถ้าคุณจะส่งลูกมาแล้วก็มาเป็นพลเมืองที่นี่นะครับ ดังนั้นอ่ะผมให้เป็นไอเดียไว้ เพราะว่ามีคนถามมาใน คอมเมนต์เยอะมากเลยว่าคุ้มไหมถ้าส่งลูกมาเรียนแคนาดาก็แล้วแต่คนนะครับ เพราะว่าสำหรับลูกสาวผมเนี่ยเขาก็มาดูเป็นทางเลือก แต่ว่าถามว่าจะเรียนที่นี่ไหม ก็ให้เขากลับไปตัดสินใจทีหนึ่งเพราะที่เนี่ยอากาศหนาวมากนะทุกคน ตอนนี้ที่ผมทำคลิปอยู่เนี่ยคือ เที่ยงครึ่ง แต่เที่ยงครึ่งที่นี่นะครับ อุณหภูมิ 3 องศาทุกคนกลางคืนติดลบ 6 องศา ว้าว หนาวมากนะทุกคน เพราะที่นี่ติดใกล้ๆกับ阿拉สก้าเลยนะครับ หนาวมากๆนะครับ ดังนั้นก็รักทุกคนนะครับ ใครชอบไอเดียในคลิปนี้นะครับ สามารถกดไลค์กดแชร์ให้หมอทีมได้เลยนะครับ ส่วนใครก็ตามนะครับ อยากเจอผมในสัมมนานะ ผมจะจัดสัมมนานะครับ ครั้งถัดไปนะครับ วันที่ 21 พฤษภาคมนะครับ สัมมนานี้จะชื่อ ดังอัตโนมัติด้วยระบบ automation นะครับ สัมมนานี้จะช่วยทำให้คุณสามารถโปรโมทสินค้าของคุณ โปรโมทธุรกิจของคุณ โปรโมทแบรนด์ของคุณได้นะครับ พอคุณโปรโมทได้คุณจะมาต่างประเทศแบบผมนะครับ 1 เดือนเต็มๆ โดยที่ระบบทุกอย่างยังทำงานตามปกตินะครับ ยังสร้างรายได้ให้คุณปกตินะครับ ดังนั้นรักทุกคนนะครับ ใครอยากเจอผมในสัมมนาก็พิมพ์คำว่าสนใจสัมมนาไว้นะครับ ภายใน 10 นาทีถ้าแอดมินผมไม่มาทักใน inbox นะครับ สามารถทักใน LINE @dr.team หรือ inbox ของ Facebook ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเจอกันในสัมมนาครับ ขอบคุณมากสำหรับการกดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ